ตัวอย่างที่ 15 นะครับ ขณะที่อิ่มกำลังนั่งดูรายการโทรทัศน์ก็ได้ยินข่าวพยากรณ์อากาศที่ประกาศเกี่ยวกับสภาพอากาศที่มีความแปรปรวนดังนี้ นะโทรทัศน์ประกาศว่าอย่างนี้ครับ สภาพอากาศในช่วงนี้อยู่ในภาวะที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันสำหรับวันนี้อุณหภูมิเฉลี่ย ในเมือง นะอะไรล่ะ สำหรับวันนี้วัดอุณหภูมิเฉลี่ยในเมืองได้-7 องศาเซลเซียสครับ และคาดว่าในวันพรุ่งนี้อุณหภูมิเฉลี่ยจะสูงขึ้น 9 องศา จึงขอให้ทุกท่านยังคงสวมใส่เสื้อผ้าที่หนาวกว่าปกติ และทำให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอ จงหาว่าในวัน อันนี้ข้อความหมดแล้วนะ ทีนี้จงหาว่าวันพรุ่งนี้อุณหภูมิเฉลี่ยของเมืองจะเป็นเท่าไหร่ ก็คือแต่เดิม-7 องศา แล้วจะบวกไปอีก 90 องศา นะครับ งั้นก็แสดงว่าพรุ่งนี้ อุณหภูมิ เท่าไหร่ครับ แต่เดิม-7 องศา แล้วเราจะบวกไปอีก 9 องศา จะสูงขึ้น 9 องศาอ่ะโอเค เป็นเท่าไหร่ครับ-7 บวก 9 เลขติดลบกับเลขไม่ติดลบ ติดลบ ไม่ติดลบ เลขติดลบกับไม่ติดลบบวกกันให้เอาเครื่องหมายลบออกก่อน แล้วเอาเลขมาลบกันแบบเด็กๆ ก็คือเลขมากลบเลขน้อย เอา9ลบ7เหลือ2นะ9ลบ7เหลือ2แล้วให้ยึดเครื่องหมายของตัวมาก ตัวมากก็คือ9 9ไม่มีเครื่องหมาย ไม่มีเครื่องหมายก็เครื่องหมายบวกกัน นะครับ9ไม่มีเครื่องหมายงั้นเราก็ยึดไม่มีเครื่องหมาย นะครับ9ไม่ติดลบเราก็ยึดคำตอบไม่ติดลบ นะก็ตอบ2องศา นะครับ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราก็ตอบได้ว่า พรุ่งนี้ อุณหภูมิ เฉลี่ย ของเมือง นี้เป็น2องศาเซลเซียสครับ อ่ะจบนะครับ แล้วก็จบในส่วนของตัวอย่างนะของในหัวข้อ 1.2 นะครับ นะก็ สุดท้ายอย่าลืมนะกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ